สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานั่งพักตรงนี้ด้วยกัน ไม่ว่าจะฟังตอนเช้า ตอนเย็น หรือก่อนนอน ขอให้เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องรีบไปไหน วันนี้อยากชวนคุณมาหายใจช้าๆ และค่อยๆ ฟังเรื่องของการใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าชีวิตหนักเกินไป ขอให้รู้ไว้นะคะ ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ มันแค่หมายความว่าคุณพยายามมาเยอะมากแล้ว ชีวิตไม่จำเป็นต้องยากขนาดนั้น หลายครั้งเราทำให้ชีวิตยากขึ้น เพราะเราคิดว่าเราต้องเก่ง ต้องเข้มแข็ง ต้องไหวกับทุกอย่าง แต่จริงๆ แล้ว ชีวิตไม่เคยขอให้เราเก่งตลอดเวลา ชีวิตแค่ขอให้เราอยู่ต่อไปเท่านั้นเอง บางวันแค่ตื่นมาได้ แค่ยังหายใจ แค่อยู่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้ว ค่อยๆ วาง ไม่ต้องรีบ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนแบกอะไรไว้เยอะ ลองจินตนาการนะคะ ว่าคุณกำลังวางของหนักลงทีละชิ้น ไม่ต้องวางหมดในวันเดียว แค่วางได้ชิ้นหนึ่ง ก็ถือว่าเบาขึ้นแล้ว วางความคาดหวังของคนอื่น วางคำตำหนิที่คุณเผลอพูดกับตัวเอง วางความกลัวว่าเราจะไม่ดีพอ คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร บางทีสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อย คือการพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนคนอื่น เห็นใครก้าวหน้า เราก็รู้สึกว่าตัวเองช้า เห็นใครดูเข้มแข็ง เราก็โทษตัวเองที่อ่อนไหว แต่ชีวิตของแต่ละคนมีจังหวะของมันเอง ดอกไม้แต่ละชนิดไม่ได้บานพร้อมกัน แต่ทุกดอกก็สวยในแบบของตัวเอง การใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น คือการใจดีกับตัวเอง ลองพูดกับตัวเองเบาๆ นะคะ เหมือนพูดกับคนที่เรารัก แทนที่จะพูดว่า ทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น ลองเปลี่ยนเป็น เราพยายามดีที่สุดแล้วในแบบของเรา แทนที่จะถามว่า เมื่อไหร่จะเก่งสักที ลองถามว่า วันนี้เราต้องการพักไหม คำพูดเล็กๆ เหล่านี้มีพลังมากกว่าที่เราคิด คุณมีสิทธิ์พัก ขออนุญาตเตือนคุณตรงนี้นะคะ การพักไม่ใช่ความขี้เกียจ ไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ใช่การถอยหลัง การพักคือการดูแลตัวเอง เพื่อจะได้มีแรงไปต่อในวันข้างหน้า ถ้าวันนี้คุณไม่ไหว ไม่เป็นไรเลย พักได้ ช้าลงได้ หยุดได้ โลกจะยังหมุน แม้คุณจะพักหายใจสักครู่ อยู่กับวันนี้ แค่นี้ก็พอ อย่าพยายามคิดถึงอนาคตทั้งหมดในคืนเดียว อย่าเอาความผิดพลาดในอดีตมาทำร้ายใจตัวเองอีก วันนี้ขอแค่ดูแลตัวเองให้ผ่านวันนี้ไปได้ ก็เก่งมากแล้ว บางครั้งชีวิตที่ง่ายขึ้นไม่ใช่ชีวิตที่ปัญหาหายไป แต่คือชีวิตที่เราหยุดกดดันตัวเอง ก่อนจะจบพอดแคสต์ตอนนี้ อยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรีบหาย ไม่จำเป็นต้องดีขึ้นทันที และไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่ยังอยู่ตรงนี้ ยังฟัง ยังหายใจ นั่นก็เป็นความพยายามที่งดงามมากแล้ว ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ยังดูแลหัวใจดวงนี้อยู่ ขอให้คืนนี้คุณหลับสบาย หรือถ้าเป็นช่วงเวลาไหน ขอให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นอีกนิด แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ